สวัสดีครับ พบกับมุมมองทองคำประจำวันไปกับ Sage Trading Club นะครับ วันนี้ก็วิเคราะห์กันประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกา เวลาอัดก็ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็มาถึง โครงสร้างราคาที่เราคุยกันไว้ตั้งแต่เมื่อวานเนาะ ก็คือมันเป็นรูปทรงประมาณนี้ นะครับ ปึ๊บ ขึ้นมาทำ lower low แล้วก็มองไว้แถวแถว เอ่อ คิว เอ็ม นะครับ แต่ตอนนี้ทะลุ คิว เอ็ม ไปแล้วเนาะ สิ่งที่คาดหวังก็คือเขาจะมี action จากการที่ขึ้นมาทดสอบ supply golden zone แล้วก็ คิว เอ็ม เนี่ย เพื่อจะกลับตัวเป็นขาลง ทีนี้ต้องไปรอสัญญาณ confirm ในโครงสร้างย่อยนะครับ ที่เราจะต้องเฝ้าดูเนาะ ไม่ว่าจะใน time frame เล็กใน หนึ่ง ชั่วโมงใน สิบห้า นาทีก็ได้แล้วแต่ท่านเนาะที่ที่สะดวกกัน นี้เราก็มาดูการบทบาทของแท่ง day เมื่อวานก็ยังคงเป็นเขียวเต็มแท่งนะครับ อย่างเงี้ยเอ่อสตาร์ทที่ไม่มีเข็มเนาะ มีเข็มนิดเดียวแล้วก็จบที่เข็มนิดเดียวอย่างเงี้ยแล้วประมาณ Marubozu เนาะ ก็คือ เอ่อทิศทาง direction ของราคาเนี่ยค่อนข้างชัดว่ายังอยากขึ้นต่อนะ วันนี้ก็ขึ้นต่อขึ้นมาอีกเยอะเลยทั้งๆที่ เอ่อขึ้นมาทดสอบอยู่ในโซน supply แล้วก็เหมือนไม่มีบทบาทเลยนะครับ เหมือนไม่มี action อะไรเลย เอ่อเนื่องด้วยผมมองว่าเป็นปัจจัยจาก geopolitics เนาะที่ข่าวสงครามมันดูรุนแรงขึ้นจากการที่คุณไบเดนเขาอนุมัติยิงขีปนาวุธเนาะแล้วก็มีการยิงกันจริงด้วยทั้งจากของทางอังกฤษด้วยของอเมริกาด้วยเข้าไปทางรัสเซีย ก็เลยดูทำให้มี ความรุนแรงสูงขึ้นเนาะทองก็ขึ้นเป็นปกตินะครับ ทีนี้เราเทรดตามเทคนิคเราก็ดูตามนี้เนาะในโซนที่ควร sell เราก็ไปเฝ้าสังเกตว่ามี action ไหมถ้ามีค่อยเข้านะครับ มาดูการใน time frame ย่อยเป็นยังไงบ้าง time frame ย่อยก็คือขึ้นมา ตลอดทางเลยนะครับ อันนี้เนาะถ้าดูเป็น linear regression เราจะเห็นว่าเขายังไม่หลุดแนวโน้มเลยนะครับอ่าเป็นเป็นแบบนี้เนาะถ้าราคาอยากจะอยากจะกลับตัวอาจจะต้องเห็น action นิดนึงเนาะคือการหลุดเทรนชุดนี้ลงมา หรือ หรือคนที่เป็นสายสวนเนาะก็คือเมื่อมี action นะกรอบบนนะครับ กรอบบนของ linear regression ก็จะเป็น pattern การกลับตัวเหมือนกัน ทีนี้ถ้าใครเข้าโซนนี้เนี่ยเรียกว่าเราไม่รอการยืนยันเนาะ ยืนยันก็คือต้องหลุดโครงสร้างเทรนออกเนาะไม่ว่าจะหลุดออกทางด้านข้าง หลุดออกด้านข้างแบบนี้เราค่อยลงหรือจะหลุดลงเลยเนาะหลุดลงเลยก็อาจจะเป็นแบบนี้ อ่าอย่างนี้ก็จะมี action คนละอย่างกันนะครับ เดี๋ยวเรานี้เราไปไล่ไล่กันดู อ๋ออย่างนี้เนาะแบบที่หนึ่งแล้วกันแบบที่หนึ่งคนที่ไม่รออะไรเลยเนาะไม่รอว่ามันเสียทรง เพราะว่าจริงๆ ตรงนี้มันเป็นเทรนเป็นเป็น uptrend ค่อนข้างรุนแรงนะ ไม่รอเราเราเจอ เอ่อแท่งกลับตัวในโซนที่มันเป็น เขาเรียกว่า เอ่อเป็นกรอบของ volatility นะครับ อย่างเนี้ย linear regression เนี่ยด้านบนเป็นกรอบของ เอ่อ volatility เนาะ ถ้าเกิด action แบบนี้ปุ๊บ เราก็เข้าสัญญาณแถวๆนี้แหละ แบบนี้คือพวก aggressive เนาะ คือเข้าเลยไม่รอ ถือว่าเข้าแล้วได้ราคาดีกว่านะครับแต่อีกประเภทหนึ่งรอสัญญาณการ confirm ในที่นี้ อาจจะต้องรอหลายชั่วโมงหน่อยเนาะ เพราะมันเพิ่งมาทดสอบ action แรกนะครับ แบบที่ หนึ่ง ก็คือ รอเขามีอาการทรงตัวขึ้นไปทำ high ไม่ได้ ปุ๊บมีอาการเสียทรงหรือออกข้างก่อนอ่าแล้วหลุดแล้วค่อยเด้งเพื่อจะเข้า อ่าจะเป็นแบบนี้เนาะ อย่างเงี้ยมันก็จะคล้ายๆกับการเป็น <coughs> U shape นะครับ เป็น U คว่ำเนาะ U shape ค่อยๆ ออกข้างแล้วค่อยกลับตัวอ่าอันนี้คือแบบที่สองเนาะ แบบที่ หนึ่ง คือเข้าเลย แบบที่ สอง คือรอ action ประมาณนี้ แบบที่ สาม คือมี action เป็น V shape นะครับ V shape คืออาจจะแบบลงมารุนแรงปุ๊บ หลุดโครงสร้างของ channel เนาะ หลุดลงมาปุ๊บเด้งเพื่อจะเข้านะครับ อันนี้ก็คือจะกลับตัวแบบรุนแรงนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นมันจะต้องมี action ให้เราเห็น เช่นมี fair value gap ขนาดใหญ่ มีแท่งแดงขนาดใหญ่เนาะ แล้วก็หลุด channel ด้วยนะครับ จุดที่เข้าก็คือต้องไปหากันว่าหลุดมาเป็นแบบไหน หลุดมาเป็นแท่งเทียนขนาดใหญ่เราก็จะหาจุดเข้าง่ายเนาะ อาจจะเป็นกลาง fair value หรือเป็น supply ก็ได้ อีกอันนึงก็คือหลุดตาม trend line นะครับ action ก็คือ เมื่อเขาหลุด trend line นะครับ เราก็มาตีเลย trend line ขึ้นมา ปั๊บ ถ้าหลุด trend line ขึ้นมาแบบนี้ อาจจะให้เห็นเนาะ สมมุตินะครับ เป็นเป็นแท่งแบบนี้ จุดเข้าก็อันที่ หนึ่ง ก็คือแถวแถว trend line อันที่สองเอ่ออันที่ หนึ่ง คือแถวแถว low ที่เขาหลุดลงมา เนาะอย่างนี้นะครับ ปึ๊บตรงนี้เอออย่างที่ สอง คือเด้งขึ้นไปที่ trend line นะครับ แล้วก็ค่อยเข้า อันนี้คือวิธีเข้าแบบที่ สาม นะครับ วันนี้ผมก็ไม่ได้มีแนวทางชัดเจนนะครับ คือแนวโน้มเป็นขาขึ้น ถ้าเราอยากจะเล่น buy มีไอเดียการเล่น buy ยังไงบ้าง เดี๋ยวไปไล่ดูกัน อันนี้คือผมให้ไอเดียสำหรับกลับตัวไปแล้วนะครับ ว่ามีกี่แบบเอ่อ สำหรับคนที่ยังคงเล่น buy อยู่ follow buy อยู่เรื่อยๆเนาะก็เหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้เราทำตาม step เดิมไปเลย ในเมื่อมันเป็นเทรนขาขึ้น เราก็ต้องหากรอบราคาให้ได้ว่า swing high low สำคัญอยู่ที่ไหนเนาะปัจจุบันอยู่ที่นี่นะครับ ปั๊บ ลงมาตรงนี้มีโซนที่น่าสนใจตรงไหนบ้าง สำหรับผมโซนที่น่าสนใจคือต้องต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีโซนนี้เนาะโซนนี้ที่มันเป็นเวิร์งแล้วโดดขึ้นไป ก็จะมีแนวที่ หนึ่ง แถวแถวนี้ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เนาะ สองพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า เพื่อ buy ขึ้นนะครับ อันที่ สอง คือ swing high ที่ break out ขึ้นไป ตรงนี้ มีก้อน demand ด้วยนะครับ อันนี้เนาะเป็น demand ด้วย เอ่อ demand ส่วนเป้าด้านบนที่ขึ้นไปเนี่ย ผมมองว่ามองซ้ายแล้วยังพอมีไหม มองซ้าย ตรงนี้คือเขา test แล้วนะครับ test สองพันเจ็ดร้อยสิบ เรียบร้อย ต้านถัดไปอยู่แถวแถว Golden Zone อันนี้ ตรงนี้ผมให้เป็น Golden Zone Golden Zone หายไปไหน อ่ะ อยู่นี่ ตรงนี้นะครับ ต้านถัดไปเนาะ แล้วก็ High เลย ที่จริงๆมันมี พี โอ ซี ของก้อนที่ลงมาทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมหาไว้เมื่อวานแล้วเนาะ ทั้งหมดตรงนี้มีอยู่ที่ไหน อ่ะ มีตรงนี้นะครับ มีอันนี้ที่เป็น พี โอ ซี นะ ก็ให้เป็นต้านที่สามละกัน ต้าน ต้านที่หนึ่ง เอ่อ ต้านที่หนึ่ง สอง สาม เนาะ ต้านที่หนึ่งคือ ไฮ วันนี้ ตรงนี้นะครับ ไฮ นี้ไม่ควรผ่านเนาะ ถ้าอยากลง แล้วก็ต้านที่สองอยู่ที่ Golden Zone ต้านที่สามอยู่ที่ พี โอ ซี อ่า ตรงนี้นะครับ ส่วนแนวบายผมว่าหลุด หลุด เอ่อ หลุดตรงนี้ลงไปไม่น่าเข้าแล้วนะ ผมมองว่ามันน่าจะมีความผันผวน เพราะถ้าจากตรงนี้ลงมาเนี่ย มันเกินความผันผวนที่มันควรจะเกิดภายในหนึ่งวันไปแล้ว มันคือ ห้าสิบ เหรียญเนาะ ถ้าวันนี้หลุดลงเลยเนี่ย ผมว่าไม่ควรสวนบายหลังจากที่หลุด สองพันหกร้อยหกสิบ แล้วนะ อ่า ก็ให้ไว้ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นไอเดียวันนี้คือประมาณนี้เนาะ เออ น่าจะได้ข้อสรุปนะครับ ใครฟังไม่ทันรบกวนย้อนฟังอีกทีนึงนะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดู แล้วก็กดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจให้ด้วย ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ